ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวตำบลท่าเมืองที่เคารพรักทุกท่านครับ ครับมื้อนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลท่าเมืองนำโดยนายอาทิตย์คณพันธ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าเมือง พร้อมด้วยคณะผู้บริหารท่านสบต10หมู่บ้านท่านปลัดท่านรองปลัดตลอดจนข้าราชการพนักงานทุกท่าน ได้เล็งเห็นความสำคัญในการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ครับพี่น้องมื้อนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลท่าเมือง ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวตำบลท่าเมืองได้นำสัตว์เลี้ยงนะครับ สุนัขและแมว อายุตั้งแต่ 2 เดือนขึ้นไป โดยสุนัขและแมวของพี่น้องต้องเป็นสัตว์ที่สมบูรณ์บ่เป็นสัตว์ที่ป่วยอยู่ จึงจะสามารถนำมารับวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้ากับทางเจ้าหน้าที่ของเฮาได้ ครับพี่น้องมื้อนี้ทางเจ้าหน้าที่ของเฮาก็ออกมาบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ประจำปี 2565 มื้อนี้นะครับฟรีครับพี่น้องฟรี เพื่อเป็นการป้องกันการเกิดการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้า ในสุนัขและแมว รวมถึงป้องกันการติดต่อมาสู่คน ครับพี่น้องและเพื่อเป็นพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน ศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จ เจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โดยมีวิสัยทัศน์ที่จะกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้เบิดไปจากประเทศไทย และมีเป้าหมายที่จะบ่ให้คนและสัตว์เสียชีวิตด้วยโรคพิษสุนัขบ้าอย่างยั่งยืน ครับพี่น้องซึ่งโรคพิษสุนัขบ้าเป็นโรคที่อันตราย ซึ่งเกิดจากเชื้อไวรัสที่มีชื่อว่าเรบีไวรัสเหตุให้คนหรือสัตว์ที่ได้รับเชื้อโรคนี้ต้องเสียชีวิตด้วยความทุรนทุราย และเป็นโรคติดต่อจากสัตว์ไปสู่คนที่อันตรายและร้ายแรง ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเป็นพาหะ โดยเฉพาะสัตว์เลี้ยงสุนัขและแมวที่อยู่ใกล้ชิดกับคนมากที่สุด แต่โรคนี้ก็ป้องกันได้โดยการฉีดวัคซีนทั้งคนและสัตว์เป็นประจำทุกปี ครับพี่น้องครับ ซึ่งมื้อนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลท่าเมืองก็ได้ออกหน่วยมาให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขและแมวของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ในมื้อนี้ โดยบ่ต้องเสียค่าบริการและค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับพี่น้องมื้อนี้วัคซีนฟรีครับพี่น้อง วัคซีนมาแล้วครับวัคซีนพี่น้อง วัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าฟรีครับพี่น้องฟรี